นโมมิพุทธเตจะสารตานตยธรรมมิกาเตจปสิทธิปสิทธิวานารายารมิสุราสิติพรหมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภี พระคากาสมุทาผู้ตุงขังข้าจะสารัมถาใจยาปาสสิทธิปาวันตัเตใจยาใจยาทอรณีทออรณีอุทาธีอุทาธีนาทีนาทีใจยาใจยาขาคลละตลละนิใสนิไรใสเสนนาเม รุราชะพ้นนอรดีชัยชัยยคำพี